ธิดากู้อย่าได้ไร้เดียงสาเกินไปนัก แม้ว่าอาจารย์ลู่เสวียนหัวของเจ้าจะอยู่ที่นี่ ก็อย่าหวังจะทำร้ายข้าได้ด้วยวิชาพิษที่กระจอกงอกง่อยเช่นนี้ ข้าสำเร็จวิชาพิษขั้นสูงสุดไปนานแล้ว ร่างกายข้าต้านทานพิษได้ทุกชนิด จริงเหรอ ข้าแนะนำว่าท่านอย่าได้ทำอะไรวู่วามจะดีกว่า นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นกูชนิดใดชนิดหนึ่งสินะ โชคดีที่กูชนิดนี้ยังไม่สามารถทะลวงการป้องกันของพลังดวงดาวได้ ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ พลังกูนี้ก็เหมือนพลังปรสิตชนิดหนึ่ง ในเรื่องของวิชาพิษ ข้าอาจจะยังเทียบไม่ได้กับลู่เสวียนโฮไอสารเลวนั่น แต่ถ้าพูดถึงเรื่องพลังกูแล้วล่ะก็ ต่อให้ลู่เสวียนโหรวมกัน10 คน ก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอก มาเป็นของข้าซะ เจ้าคิดว่าจะหนีไปถึงตอนไหนกัน ใครบอกเจ้ากันว่าข้าต้องการที่จะหนี ไปเลย ไปสู้กับมันซะ ได้ยินมาว่าฮาวาอี้หลงคนนี้ไม่ใช่คนดีอะไรนักหรอก เคยมีครั้งหนึ่งที่เขาสังเวยชีวิตของชาวบ้านหลายหมื่นคนเพื่อใช้ในการหลอมสร้างอาวุธพิเศษของตนเอง วันนี้ก็ถือว่าเป็นการกำจัดภัยร้ายให้กับประชาชนก็แล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนจะมีใครอีกคนอยู่ด้วยไม่ใช่หรอ แล้วเขาหายไปไหนกัน อะ ทำไมเจ้าถึงไม่ถูกกูควบคุมล่ะ ธิดากู้เอ๋ย การตัดสินใจของเจ้านี้ไม่ดีเลยนะ ตอนที่ฮาวาอี้หลงยังมีสติ บางทีเขาอาจจะพอสู้กับลู่เสวียนโหได้ แต่ตอนนี้เจ้าแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวิชายุทธของเขาเลย ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาถูกควบคุมจิตใจ ถูกเจ้าบงการให้ต่อสู้ ไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาทั้งหมดได้หรอก เขาไม่มีทางเป็นคู่มือของลู่เสวียนโหได้หรอก โธ่เว้ย ปล่อยนะ ถ้าไม่ปล่อยก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ ต้องรีบหนีเดี๋ยวนี้ เข็มพิษที่กำลังพุ่งเข้าโจมตีเชี่ยวชวน ได้แตกออกเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆอะไรกัน อย่าเสียแรงเปล่าเลยธิดากู้ เล่ห์เหลี่ยมแค่นี้ของเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เจ้าต้องการอะไร เท่าที่ข้ารู้ เจ้ากับลู่เสวียนโหนั่นเป็นศิษย์อาจารย์กันไม่ใช่หรอ แล้วทำไมตอนนี้ถึงได้หันมาฆ่ากันล่ะ มันเกี่ยวอะไรกับเจ้ากัน เจ้าน่ะคนนอก พอดีว่าข้าสนใจวิธีการฝึกกูที่เจ้าใช้อยู่ตอนนี้มากเลย ถ้าเจ้าสอนข้า ข้าจะช่วยเจ้าฆ่าลู่เสวียนโห ว่ายังไงล่ะ สนใจไหม แค่เจ้าเนี่ยนะ จะฆ่าเขา ทำไมไม่เชื่อหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าจะแสดงตัวอย่างพลังให้เจ้าดูก็แล้วกัน โฮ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 ราชาปีศาจฮวาอี้หลง เจ้าไม่ได้น่าเกรงขามอย่างที่เขาเล่าลือกันเลยสักนิด เอ๊ะ เออ นี่มันอะไรกัน แม้แต่เกราะป้องกันของข้า